หลวงปู่สิมบอกว่าถ้าอยากให้ชีวิตพบเจออะไรดีๆให้สวดพระสูตรบทนี้วันละ3จบหลวงปู่สิมพุทธาจาโรหนึ่งในศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเป็นครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่สั่งสอนให้ลูกศิษย์ภาวนาอย่างเอาจริงเอาจังทั้งเดินจงกรมทั้งนั่งสมาธิภาวนาและนอกจากนั้นหลวงปู่สิมยังบอกเสมอว่าการสวดมนต์ก็เป็นการภาวนาทำให้จิตใจตั้งมั่นได้เมื่อสวดไปจิตก็ตามไปพิจารณาทำให้จิตสงบระงับได้ดังนั้นณสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องที่หลวงปู่สิมจำพรรษาท่านจะเป็นประธานในการสวดมนต์ทำวัดนำลูกศิษย์ทุกครั้งและเป็นต้นเสียงในการนำสวดเองด้วยนอกจากบทสวดทำวัดแล้วบ่อยครั้งที่หลวงปู่สิมจะสวดพระสูตรบทหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นบทที่ท่านบอกว่าเป็นสูตรใหญ่สูตรสำคัญที่กล่าวถึงเทวดาทั้ง10โลกธาตุมาประชุมกันเมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่มาตรัสรู้ในโลกแล้วเทวดาทั้ง10โลกธาตุจะมาประชุมเทวดาที่นั่นก็มาเทวดาที่นี่ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพก็มาที่มีอะไรดีๆก็มาเป็นการประชุมใหญ่เป็นมงคลเหมือนกับว่าคนดีไปที่ไหนใครก็ชอบเทวดาอินทร์พรหมเมื่อท่านเสด็จไปที่ไหนที่นั่นก็เป็นมงคลหลวงปู่สิมบอกเพิ่มเติมด้วยว่าพระสูตรบทนี้เป็นบทสวดมหานิยมทำการใหญ่ๆใดๆสวดพระสูตรบทนี้เทวดาอนุโมทนาในคราวที่มีศิษย์รับภาระในการสร้างวิหารถวายหลวงปู่สิมที่ต้องใช้งบประมาณเป็นล้านหลวงปู่ก็กำชับว่าถ้าอยากให้วิหารเสร็จเร็วให้สวดบทนี้ทุกวันซึ่งคาถาหรือพระสูตรบทนั้นก็คือบทมหาสมัยสูตรนั่นเองหลวงปู่กวงโกสโลครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานอีกหนึ่งรูปซึ่งท่านเป็นศิษย์รูปสำคัญของหลวงปู่สิมได้เล่าถึงมูลเหตุของการสวดบทมหาสมัยสูตรที่ท่านมักจะพาญาติโยมสวดเป็นประจำทุกวันว่าหลวงปู่สิมสั่งเอาไว้ว่าให้สวดให้ได้วันละ3จบแล้วจะเกิดอะไรดีๆทำให้ได้ไม่ยากหรอกแบ่งเอาก็ได้ถ้าสวดทีเดียวไม่ได้เรายังสวดเช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่งแล้วก่อนนอนก็สวดจบที่3ทำอะไรเดี๋ยวเทวดาก็จะมาช่วยเทวดาเขาชอบเพราะบทนี้กล่าวถึงเทวดาทุกชั้นเขามาฟังพระพุทธเจ้าจนสำเร็จอรหันต์เป็นแสนโกฏแล้วที่สำเร็จรองลงมาอีกนับไม่ถ้วนลองไปสวดเองแล้วจะรู้ว่ามีอะไรดีๆดังนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจอยากสวดบทมหาสมัยสูตรตามที่หลวงปู่สิมแนะนำก็สามารถค้นหาบทดังกล่าวได้จากทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับจะดูเป็นคลิปวิดีโอและจะสวดตามก็ได้เพราะพระสูตรบทนี้มีเนื้อหายาวพอสมควรแต่ผมก็เชื่อว่าเป็นพระสูตรที่สวดแล้วอานิสงส์มหาศาลเช่นกันใครที่สวดแล้วมีประสบการณ์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและสุดท้ายสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์และชอบเคล็ดลับที่ครูบาอาจารย์แนะนำแบบนี้ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับผมและสนับสนุนให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆของทางเพจได้เลยนะครับโดยเฉพาะน้ำมันไพลทองใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยกลิ่นหอมเย็นชื่นใจพุทธคุณจากคุณแม่บุญเรือนที่นอกจากจะผสมน้ำอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนแล้วยังนำไปแช่ในพระเหนือพรมเนื้อไพลให้เป็นของอธิษฐานของศักดิ์สิทธิ์บูชาวันนี้จะมีคาถารักษาโรคแถมไปให้ด้วยนะครับฝากอุดหนุนคนละชิ้น2ชิ้นเป็นกำลังใจให้กันจะอุดหนุนใน TikTok Shop หรือทักแชทมาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเมฆวัยรุ่นคล้องพระขอขอบ